Armor Thailand เครือข่ายผู้เชี่ยวชาญด้านงานปกป้องสีรถ ทั้งเคลือบเซรามิกและฟิล์มใสกันรอยที่เติบโตจากช่างตัวจริง ซึ่งตอนนี้พวกเรากระจายตัวกันอยู่ 33 ร้านทั่วประเทศ ภายใต้การนำทีมของอาจารย์นนท์เพื่อให้มาตรฐานเดียวกันไปถึงทุกภูมิภาค แกนกลางของ Armor คือการวิจัยและพัฒนา ตั้งแต่น้ำยาเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก โดยใช้เทคโนโลยีของประเทศเยอรมัน ไปจนถึงขั้นตอนการออกแบบมาตรฐานบริการที่ถูกคิดมาอย่างครบถ้วน ทั้งการเคลือบ การปรับผิว และการติดฟิล์ม รวมไปถึงการฟื้นฟูและบำรุงรักษา เพื่อให้ช่างทำงานได้อย่างเป็นมืออาชีพ และปลอดภัยกับผู้ใช้จริง ๆ ตอนนี้ครับเครือข่ายของพวกเรากำลังขยายตัวออกไปให้ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทย โดยมีหัวใจสำคัญคือทำให้ลูกค้ามีโอกาสได้รับบริการที่มีมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ จากเหนือจดใต้ ศูนย์บริการ Armor ภาพเบื้องหลังที่คุณเห็นคือส่วนหนึ่งของเครือข่ายที่ขับเคลื่อนด้วยมาตรฐานเดียวกันทุกจุดสัมผัส ในทุกๆ ปี เราจะมีการรวมทีม Armor เป็นประจำ เพื่ออัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ และรวมปัญหาที่เจอจริงกับรถแต่ละรุ่น ซึ่งไม่เหมือนกันเลยสักคัน เพราะฉะนั้นเราจึงรวมกลุ่มมาเพื่อช่วยกันคิด ช่วยกันแก้ ช่วยกันพัฒนา เพื่อให้มีการทำงานในรูปแบบเดียวกันมาตรฐานเดียวกันทุกสาขา และเพื่อให้ลูกค้าได้รับประโยชน์สูงสุด ด้านงานเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก เรามีตั้งแต่ราคาพื้นฐานจนถึงเกรดสูง ซึ่งมีคุณสมบัติ Self Healing Effect Oleophobic Effect Hydrophobic Effect ถูกเลือกใช้ในโปรแกรม เพื่อให้ผิวรถดูเงาฉ่ำลดการก่อตัวของฝุ่นและก็น้ำครับ ดูแลง่าย อายุการใช้งานยาวนาน สิ่งเหล่านี้ถูกส่งต่อให้เป็นวิธีทำงาน ให้ทุกสาขาปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน ด้านฟิล์มใสกันรอย เราเลือกใช้วัตถุดิบ TPU หรือ Thermoplastic Polyurethane จากผู้ผลิตที่ได้มาตรฐานสากล และเป็นมาตรฐานที่บนโลกใบนี้ยอมรับ เช่น BASF Rubiso และ UTL เพื่อความใส เนียน ยืดหยุ่น และทนทานต่อการใช้งาน คุณภาพวัตถุดิบคือจุดตั้งต้น ก่อนจะกลายเป็นงานที่เนียนในรถของคุณครับ ทุกงานฟิล์มมีการดูแลงานรับประกันชัดเจน ผ่านการตรวจสอบก่อนส่งมอบ เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าสามารถนำไปใช้งานจริงได้โดยที่ไม่ต้องมีความกังวลในการใช้งาน และทีมยังคงมีการติดตามดูแลหลังการขายอยู่อย่างสม่ำเสมอ Armor Thailand มาตรฐานเดียวกัน ผลลัพธ์เดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย เพราะเราคือทีมที่โตมาจากช่าง และเข้าใจปัญหารถของคุณอย่างจริงจัง Armor Thailand ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น